สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนดึกๆนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังใช้ Facebook อยู่ตอนนี้นะคะ มาแบ่งปันกันค่ะวันนี้จริงๆแล้วนะคะ หมวยเองยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ ยังอยู่ที่ทำงาน ยังอยู่เวรต่อนะคะ ยังอยู่เวรในงานประจำอยู่นะคะ ก็เลยค่ะ ถือโอกาสตรงนี้มาแบ่งปันสักอะไรสักเล็กๆน้อยๆนะคะ จากการที่ เพิ่งฟังเทรนนิ่งออนไลน์นะคะของกลุ่ม พลังศรัทธามหาลาภนะคะ กับชาวมหาลาภทุกคนนะคะออกมา ก็เลยได้มาตกผลึกอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็เลยถือโอกาสมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ในโลกออนไลน์นะคะว่า ทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยมันช่างก้าวล้ำนำสมัยแล้วก็พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาที่ใช้เครื่องมือหรือว่านวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ เครื่องตรวจ เครื่อง MRI เครื่อง CT สแกน อันนี้เป็นแค่เครื่องตรวจนะคะ เครื่องตรวจเพื่อที่จะให้รู้ว่าในร่างกายเราเนี่ยมันมีพยาธิสภาพอะไรซ่อนอยู่ มันเป็นโรคอะไรนั่นเอง อาการต่างๆที่แสดงออกมา อาการไม่พึงประสงค์ เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ย บางทีก็ต้องใช้เครื่องมือที่มันล้ำหน้านะคะ ในการที่จะหาว่าเราเป็นโรคอะไรกันแน่นะคะ ในขณะที่นวัตกรรมเหล่านี้ นวัตกรรมที่ใช้ในการรักษาทางการแพทย์เนี่ย มันกำลังเจริญรุดหน้าขึ้นไป ทั้งเครื่องมือเครื่องตรวจ CT สแกน MRI หรือว่ายานะคะ ยาเคมีบำบัด ยารักษาแบบพุ่งเป้านะคะ ที่แบบพัฒนาขึ้นต่อเนื่องมากทุกวันนี้นะคะ ทุกคนตามไม่ทันหรอกนะคะว่า ทุกวันนี้นวัตกรรมในการรักษาเนี่ยมันล้ำหน้าขนาดไหน แล้วมันพัฒนาไปถึงขนาดไหนแล้วนะคะ โรคมะเร็งเนาะเมื่อก่อนก็เป็นการรักษาแบบใช้เคมีธรรมดาทั่วไปนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ การกดไลค์นะคะ เมื่อก่อนมะเร็งเนี่ยเราก็ใช้เคมีบำบัดทั่วไปในการ รักษา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ร่างกายคนเนี่ยอ่อนเพลียลงไป แล้วก็แพ้ แล้วก็โดนกดภูมิโดนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีการรักษาแบบใหม่ขึ้นมาพุ่งเป้า targeted therapy นะคะ ก็คือใช้ยาเนี่ยฆ่าเฉพาะเซลล์มะเร็งนะคะ เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นความล้ำหน้าของนวัตกรรมการรักษานะคะ หรือแม้แต่วัคซีนวัคซีนที่เข้ามาทุกวันนี้นะคะ เชื้ออุบัติใหม่ต่างๆนะคะกำลังคิดค้นผลิตวัคซีนขึ้นมานะคะ นวัตกรรมการรักษามันช่างล้ำหน้ามากเหลือเกินค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่หมวยเรียกว่าคนมหาลาภนะคะ คนมหาลาภเป็นคนที่ พยายามที่จะเดินคนละเส้นทางกับนวัตกรรมการรักษาเหล่านี้ คนมหาลาภเนี่ยจะพยายาม ปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธความล้ำหน้าในการรักษาเหล่านี้ออกไปให้ได้มากที่สุด หมวยเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่อยากเป็นคนที่จะต้องมารับบริการ ตามเทคโนโลยีการรักษาที่มันล้ำหน้าซึ่งนั่นมันหมายความว่าเราได้เป็นผู้ป่วยแล้ว เมื่อเราได้เป็นผู้ป่วยนะคะเราจะปฏิเสธการรักษาได้ค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งละเมื่อเราเป็นผู้ป่วยเราจะอยากหายเราจะอยากหายป่วยนะคะแล้วในเมื่อมันมีการรักษาอะไรที่มันดีๆนะคะก็จะโอเคอยากรักษาอยากหายอยากเป็นปกตินะคะก็จะพยายามที่จะ หาหนทางในการ รับการรักษาเหล่านั้นนะคะแต่ทุกวันนี้นะคะการที่ได้มาเป็นคนมหาลาภนะคะการที่ได้มาเป็นคนมหาลาภเนี่ยคือการเดินหลีกเลี่ยงออกจากเส้นทางนี้เดินหลีกเลี่ยงออกจากเส้นทางนวัตกรรมแห่งการรักษาเนี่ย ที่เขาคิดค้นพัฒนาขึ้นมาเครื่องมือต่างๆเครื่อง CT เครื่อง MRI เครื่องตรวจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหรือว่าการรักษามะเร็งแบบพุ่งเป้าอะไรอย่างนี้นะคะคนมหาลาภเป็นคนที่เดินคนละเส้นทางกับเส้นทางนี้เลยนะคะเพราะว่าคนมหาลาภเราเดินไปบนเส้นทางที่เป็นธรรมะธรรมชาตินะคะคือใช้กลไกที่มันเป็นธรรมชาติในการรักษาเยียวยาตัวเองซึ่งเคยกล่าวกับทุกท่านไว้แล้วว่ากลไกที่มหัศจรรย์ที่สุดนะคะมหัศจรรย์ที่สุดแต่เรียบง่ายที่สุดก็คือกลไกในร่างกายเราค่ะในร่างกายเราเป็นกลไกที่มหัศจรรย์ที่สุดค่ะง่ายๆแต่ยากนะคะร่างกายเราเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ ง่ายๆลัดสั้นตรงแต่ยากและซับซ้อนที่จะค้นหานะคะยากและก็ซับซ้อนมากที่จะค้นหาจนบางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ย มันทำได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้น การที่เรามาศึกษาข้างในเราเนี่ยนะคะศึกษากายเราศึกษาใจเราว่ากายเราต้องการอะไรใจเราต้องการอะไรสองอย่างนี้เขาทำงานควบคู่กันนะคะกายกับใจทำงานควบคู่กันประสานกันเสมอนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปพึ่งเทคโนโลยีอะไรมากมายหรอกค่ะเทคโนโลยีพวกนั้นมันก็ยากเกินไปที่เราจะไปศึกษานะคะเพราะว่ามันไกลตัวมันเป็นเรื่องไกลตัวที่เขาคิดค้นขึ้นมาไอ้คนฉลาดฉลาดเขาคิดค้นขึ้นมานะคะเราในฐานะคนธรรมดาค่ะมาศึกษากายกับมาศึกษาใจเราดีกว่านะคะเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ยากที่จะค้นหานะคะแต่วันนี้หน้าที่เรานะคะหน้าที่เราที่เป็นคนธรรมดา ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรเยอะแยะมากมายในกลไกการทำงานของร่างกายก็ได้นะคะเพียงแต่ว่า เติมเสบียงให้เขาค่ะเติมเสบียงให้กับร่างกายเรานะคะให้เขาได้ดึงเสบียงตรงนี้ไปใช้ ให้เขาทำงานได้อย่างมหัศจรรย์ที่สุดเหมือนกับเขาเกิดมาใหม่ๆนะคะเหมือนกับตอนที่เรายังไม่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสารเคมีสารพิษหรือว่าความเครียดความกดดันอะไรนะคะ ให้เขาได้ทำงานอย่างเป็นปกติที่สุด อันนั้นจะทำให้เราได้ดูเทคโนโลยีว่ามันจะพัฒนาไปมากมายขนาดไหน โดยที่เราไม่ต้องไปเป็นผู้ใช้มันนะคะ ไม่ต้องไปเป็นผู้ใช้ยารักษามะเร็งแบบพุ่งเป้าค่ะ เราแค่เป็นผู้ดูก็พอนะคะ รักษากายของเรา รักษาใจของเราเอาไว้ดูความก้าวหน้าของเทคโนโลยีค่ะ โดยการที่กินสารสกัดสมุนไพรบ้านมหาลาภของเรานะคะ KPW Plus เป็นอะไรที่เสริม แล้วก็ป้องกันนะคะ ป้องกันเราออกจากสิ่งที่มันเป็นอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ตามที่หมวยนะคะ รีวิวการใช้ตลอดนะคะว่าทั้ง 6 ตัวเนี่ยนะคะ กินไม่เคยขาดเลยนะคะ รู้สึกว่าขาดไม่ได้นะคะ ขาดไม่ได้ มันเป็นความรักแล้วก็ความหลงไหล แล้วก็ความปลื้มปริ่มในการที่จะกินผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้กินแค่คืนนี้นะคะ ก่อนนอนก็กินแค่นี้นะคะ KPW Plus KR2 More แล้วก็ Colla Gluta S นะคะ วันนี้ไม่กินซันคาร่านะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงที่มีประจำเดือนอยู่นะคะ จริงๆแล้วคนเรานะคะ มีความสุขกับเรื่องง่ายๆค่ะ มีความสุขกับเรื่องง่ายๆ ไม่ต้องรอให้ตัวเองรวยก่อนนะคะ ไม่ต้องรอให้ตัวเองรวย สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล สวัสดีค่ะ สวัสดีทางออสเตรเลียนะคะ กาฬสินธุ์หนาวมากนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องแอร์ แต่ว่าออสเตรเลียน่าจะฝนตกนะ การที่เรามีความสุขนะคะ มีความสุขได้เลย ขณะจิตนี้มีความสุขได้เลย ไม่ต้องรอให้ตัวเองรวยนะคะ ไม่ต้องรอให้ตัวเองรวย ไม่ต้องรอให้ตัวเองหน้าใส ไม่ต้องรอให้ตัวเอง LS นะคะ เป็นยังไงก็มีความสุขได้เลยค่ะ วันนี้หมวยตกผลึกความคิดอะไรได้นะคะ ก็มาแบ่งปันเลยแบบมีความสุขนะคะ พี่เปิ้ล เราสายเดียวกันนะคะ เรามีความสุขที่ได้แบ่งปัน เราก็ทำไปมีความสุขไป ก่อนนอนก็กินสมุนไพรไปนะคะ เดือนนี้แค่เป็นประจำเดือนตรงก็มีความสุขแล้วค่ะ อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นคะ ความสุข ไม่ต้องมีเงินฝากถึง10ล้านนะคะ มีความสุขได้เลย เดือนนี้เป็นประจำเดือนตรงนะคะ 1 เดือนเป๊ะมาเลยนะคะ เพราะว่าระบบในร่างกายเรามันสมบูรณ์นั่นเองค่ะ มันสมบูรณ์ มันพร้อม มันมีประสิทธิภาพเต็ม 100% เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ไม่เห็นจะต้องรอให้มีเงินเก็บเป็น10ล้านเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ LS ไม่ต้องรอให้หน้าใส มีความสุขได้เลยแค่เป็นประจำเดือนตรงนะคะ ใครเป็นเหมือนหมอลำบ้างนะคะ แค่มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ขับรถกลับบ้านไป ถ้าได้เจอหน้าลูกก็มีความสุขแล้วนะคะ แล้วก็ได้นอนกอดลูกนะคะ อุ่นๆ บนผ้าห่มอุ่นๆ ที่นอนอุ่นๆของเรา เราก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่เห็นจะต้องรออะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรามีความสุขได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ วันนี้พี่เปิ้ลคะพี่เปิ้ลอาจจะไม่ได้มาในช่วงแรกนะคะพอดีเจอนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาในโรงพยาบาลนะคะเป็นเครื่องมือการตรวจรักษาที่มันทันสมัยมากนะคะเป็นเครื่องมือการตรวจรักษาที่ทันสมัยยาแบบทันสมัยวัคซีนแบบทันสมัยนะคะแต่ว่าก็ได้แชร์ไปว่าคนมหาลาภเราเนี่ยนะคะไม่ได้เลือกเส้นทางนั้นค่ะไม่ได้เลือกการเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีในการรักษาแบบทันสมัยนะคะไอยาพุ่งเป้ามะเร็งหรือว่ายาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะเราแค่ดูเนาะพี่เปิ้ลเนาะเราแค่ดู เราแค่รักษากายรักษาใจเราเอาไว้ดูความก้าวหน้าของเทคโนโลยีก็พอไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นคนรับบริการจากเขานะคะเพราะว่าคนมหาลาภเราเลือกแล้ว ที่จะใช้กลไกธรรมชาตินะคะธรรมะธรรมชาติแล้วก็กลไกอันมหัศจรรย์ที่สุดในโลกก็คือกลไกของร่างกายเราในการดูแลตัวเองดีกว่าที่จะไปพึ่งยาที่เป็น นวัตกรรมล้ำยุคนะคะพุ่งเป้ามะเร็งหรือว่า MRI หรือว่า CT อะไรนะคะคนมหาลาภเราเดินคนละเส้นทางนะคะเดินคนละเส้นทางกับการรักษาเพราะว่าเราเน้นสร้างนะคะเน้นสร้างสุขภาพแล้วก็เน้นป้องกันโรคต่างๆด้วยสารสกัดสมุนไพรมหาลาภของเราที่เราขาดไม่ได้นะคะกินแล้วเรามีความสุขแบ่งปันไปให้กับเพื่อนมนุษย์เราก็มีความสุขนะคะถึงเขาจะไม่กินแล้วเขาก็จะบอกว่า ถ้าสมุนไพรมันจะดีขนาดนี้จะมีโรงพยาบาลไว้ทำไมจะมีหมอไว้ทำไมนะคะหมอลำอมรพันธ์ก็เลยบอกเพิ่นว่าก็มีโรงพยาบาลไว้ให้ผู้เพิ่นบ่กล้ากินสมุนไพรนั่นล่ะจ้าก็เลยว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่กล้ากินสมุนไพรก็จังไปโรงพยาบาลคันผู้ใดกล้ากินสมุนไพรมหาลาภเฮานี่ก็มานำกันนะคะมานำกันมาใส่ธรรมะในการรักษาหัวจิตหัวใจ ใส่ธรรมชาติ ใส่สารจากธรรมชาติในการฟื้นฟูร่างกายและก็ให้กลไกของร่างกายของเฮาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมหัศจรรย์ที่สุดนะคะไม่มีอะไรมหัศจรรย์ไปมากกว่าร่างกายเราแล้วนะคะไม่มีอะไรมหัศจรรย์ไปมากกว่าร่างกายเราอีกแล้วในโลกนี้นะคะต่อให้ยาพุ่งเป้ามะเร็งมันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ค่ะ ถ้าใจกับกายคุณไม่ประสานกันนะคะทุกคนที่เข้ามาปรึกษาหมวยเรื่องการรักษานะคะอยากผ่าตัดมากนะคะโอ้ยอยากผ่าตัดเด้คุณหมอเฮ็ดจังได๋สิได้ผ่าเร็วๆว่าซั่นก็เลยว่าเจ้าสิอยากผ่าไปเฮ็ดหยังนะคะคันมันกินสมุนไพรแล้วมันซอยได้ เจ้ายังสิไปอยากถูกเขาผ่าอยู่บ่ก็เลยบอกเพิ่นจังซี่เนาะค่ะเนาะ บางทีการให้คำปรึกษามันก็ต้องรักษาใจเขาด้วยนะคะรักษาใจนะคะ คุณน้าคนที่เป็นเนื้องอกในมดลูกนะคะหมวยบอกเลยว่า น้าถ้าน้ารู้แล้วว่าในมดลูกน้ามีเนื้องอกน้าเอาจิตน้าเนี่ยไปเพ่งในเนื้องอกไปเพ่งไปดูมันเลยดูสิว่าฉันเห็นแกแล้วนะเจ้าเนื้องอกฉันเห็นแกแล้วนะกูซ่อมเบิ่งมึงอยู่เด้อเนื้องอกมึงยังงอกมากกว่านี้เด้อ ใช้ใจของเราสั่งมันนะคะสั่งได้นะคะสั่งได้ใจเราสั่งได้นะคะฝึกใจให้มีพลัง ไม่ต้องไปทำให้มันเล็กลงก็ได้เพียงแค่เราสังเกตดูมันนะคะอะไรก็ตามที่เราเห็นมันแล้วมันจะไม่กำเริบเสบสารไปกว่านั้นนะคะใช้สติใช้พลังจิตของเรานะคะในการพุ่งดูมันนะคะเพ่งดูมันแล้วสักวันหนึ่งมันจะฝ่อลงไปฝ่อลงไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปใช้มีด จากโรงพยาบาลมาตัดมันออกนะคะเพราะว่าการปาดทีนึงเนี่ยมันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะการโดนปาดร่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าใครสนุกที่จะโดนปาดร่างก็เชิญนะคะ โอเคค่ะยังกลับมาได้นะคะแบ่งปันแค่นี้แหละนะคะสั้นๆนะคะตอนนี้ยังอยู่เวรนะคะเลิกงานก็นู่นนะคะเที่ยงคืนนู่นนะคะแต่ว่าก่อนนอนก็ไม่เคยพลาดหรอกค่ะสารสกัดสมุนไพรของเรานะคะวันนี้กินแค่3ตัวปกติจะกิน4ตัวนะคะมีซันคาร่าอีกตัว แต่ว่าวันนี้ไม่กินซันคาร่านะคะยังเป็นช่วงที่เป็นประจำเดือนอยู่ไม่กินซันคาร่านะคะ มีความสุขมากค่ะมีความสุขมากที่เป็นประจำเดือนตรงนะคะสุขกับเรื่องง่ายๆนะคะสุขกับร่างกายเราสุขกับสิ่งมหัศจรรย์ที่พ่อแม่เรานะคะพ่อแม่เรารังสรรค์มันขึ้นมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะในโลกนี้มีคนนี้แค่คนเดียวค่ะเขาเป็นอะไรที่สุดยอดมากมีคนนี้แค่คนเดียวนะคะอิจฉาสามีตัวเองมากที่ทำไมได้คนนี้นะคะคนคนนี้มีคนเดียวเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งเดียวในโลกค่ะ คนเดียวเท่านั้นถ้าตายแล้วไม่มีอีกนะคะ ก็เลยจะพยายามรักษาตัวเองไว้นะคะเพื่อเขาคนที่เรารักค่ะวันนี้แบ่งปันเท่านี้นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะตกผลึกอะไรดีๆได้จะมาแบ่งปันนะคะเพราะว่าความสุขหนึ่งของหมอลำอมรพันธ์ก็คือการได้แบ่งปันกับพี่น้องในทางโซเชียลของเรานะคะขอบคุณการติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงออสเตรเลียกราบขอบพระคุณมากๆมาณโอกาสนี้นะคะถ้ามีคำไหนที่หมอลำอมรพันธ์กล่าวแล้วกระทบกระเทือนความรู้สึกทำให้ท่านไม่สบายใจก็กราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ตั้งใจจะพูดแบบนี้แหละค่ะทุกคำ ทุกคำมาจากความตั้งใจทุกคำมาจากความจริงใจนะคะที่แบ่งปันไปสู่ทุกๆท่านนะคะให้ได้รับรู้ให้ได้ตื่นรู้ให้ได้ตระหนักแล้วก็ให้ได้รักในสิ่งที่ตัวเองได้รับมาฟรีๆนะคะสิ่งนี้เป็นของฟรีที่พ่อแม่เรารังสรรค์มันขึ้นมารักษามันไว้ให้ดีที่สุดและใช้มันให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะอย่างน้อยไม่มีอะไรขายก็เอาตัวเองไปขายค่ะเอาตัวเองไปขายเอาร่างตัวเองเนี่ยไปขายนะคะขายได้เลยค่ะแต่ต้องกินสมุนไพรมหาลาภก่อนนะค่อยเอาไปขายนะคะวันนี้แบ่งปันกันเท่านี้ค่ะขอบคุณพี่เปิ้ลจากออสเตรเลียแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่จะเข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ